ดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ป้าดาพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ อ่อมปูนาค่ะพี่น้อง ข้าวบ้านๆเฮาจ้าพี่น้อง อ่อมกับปูนา ค่ะป้าดาสิอ่อมเป็นตัวๆเนาะค่ะเนาะ ป้าดาสิอ่อมจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มันค่ะค่ะพี่น้อง จ้ะใส่บวบลงไปเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆสไตล์ป้าดา <laughs> เฮ็ดง่ายกินง่ายอยู่ง่าย พุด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 หอมมันปู ถ้าเราแกงแบบนี้เราก็ได้กิน ยำเนาะค่ะเนาะ ยำได้หมดทุกส่วนเลยค่ะ ปูมัน บวบเริ่มสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ อร่อยอร่อย ค่ะใส่ผักอีตูเนาะค่ะต้นหอมเนาะค่ะเนาะ กับใบมะกรูดค่ะ เด้อไปกินอ่อมปูนำป้าดาค่ะ อุ้ยหอม ค่ะเฮ็ดกินง่ายๆบ้านนอกเรานี่ค่ะพี่น้อง บ่มีพิถีพิถันหยังเนาะค่ะเนาะ ขอให้แซ่บอย่างเดียว อืมมาเด้อค่ะมาเด้อ แซ่บนำกันจ้า อ่อมปูใส่บวบหอมค่ะพี่น้อง แบบนี้แหละอรรถรสค่ะพี่น้อง ยำเลย ทุกอย่างเลยค่ะ แซ่บ อ่ะนี่ก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ ค่ะเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาซดนำป้าดา กับข้าวบ้านๆกับข้าวง่ายๆสไตล์ป้าดาจ้า อ่อมปูใส่บวบหอมค่ะพี่น้อง สดร้อนๆแซ่บแซ่บจ้า คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าดาด้วยนะจ้าพี่น้อง กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งดำนะจ้าจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะว่าป้าดาจะพาไปเฮ็ดหยังค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็ ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า